สวัสดีค่ะ ครัวแต้จิ๋วอาหารไทยจีนนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำบัวลอยน้ำขิงสอดไส้ถั่วแดงกวนอร่อยอร่อยแบบนี้ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำบัวลอยน้ำขิงนะคะ วันนี้ก็จะใส่เป็นไส้ถั่วแดงกวนนะคะทำเป็นก้อนๆลูกๆแบบนี้นะคะ ลูกละห้ากรัมค่ะ ขิงนะคะ ขิงแก่ค่ะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง มีน้ำเปล่า มีแป้งข้าวเหนียวค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะต้มน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ขิงลงไปค่ะ ปิดฝานะคะ ต้มด้วยไฟอ่อนประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ขิงของเราก็ต้มครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขิงออกค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ วันนี้ก็จะใส่เป็นน้ำตาลไม่ขัดสีลงไปค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้นะคะ ความหวานก็ปรับได้ตามความชอบค่ะ ก็จะใส่พอประมาณนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ทยอยใส่ลงไปค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ ถ้าแป้งแห้งจนเกินไปเราก็เติมน้ำนะคะ ถ้าแป้งเหลวเราก็เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ แป้งก็จะมีลักษณะที่สามารถปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำไส้มาใส่ได้เลยนะคะ คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วทำออกเป็นแบนๆค่ะ นำไส้มาห่อนะคะ เล็กใหญ่ได้ตามความชอบเลยค่ะ แล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมๆ นำมาวางในจานที่มีแป้งโรยไว้นะคะ เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ โรยไว้เพื่อไม่ให้ขนมของเราติดจานนะคะ คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็แผ่ออกให้เป็นบางๆนะคะ พอที่จะใส่ไส้ได้ จากนั้นนำไส้มาใส่ แล้วก็ห่อให้มิดเลยค่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ได้ตามความชอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการต้มบัวลอยค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ ใส่บัวลอยลงไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ต้มมาเรื่อยๆค่ะด้วยไฟกลางนะคะ วิธีสังเกตว่าบัวลอยของเราสุกใช้ได้หรือยัง เราก็จะสังเกตตรงแป้งนะคะ ถ้าแป้งใสๆนะคะ ก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักออกนะคะ ไปพักไว้ในน้ำอุณหภูมิห้องปกติเพื่อคลายร้อนแล้วก็ทำให้บัวลอยไม่ติดกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการตักเสิร์ฟค่ะ เราก็จะตักบัวลอยออกมา พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนำมาใส่ถ้วยขนมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักน้ำขิงลงไปค่ะ ง่ายๆ อร่อยๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับหน้าหนาวมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ